ยังครับ พร้อมหรือยัง
เอานะครับ
ชื่อ
ไปไกลวัดชัย
เด็กชายธวัชชัยชื่อชื่อเล่นชื่อ
ไอ้สองหกชาตรีครับ
ชื่อเล่นชื่อสรพงษ์ชาตรีนะครับมามามาทำอะไรเนี่ยวันนี้
ครับผม เอ่อ
มาทำอะไร
ตีตีตีกันครูครับ
ตีคุณครูอ่านะครับอันนี้เป็นตัวประกอบนะครับ คลิปต่อไปถ้าไม่มีสรพงษ์ชาตรีนะครับเด็กชายธวัชชัยชื่อเล่นสรพงษ์ชาตรีแสดงหนังเรื่องอะไรบ้างนะ
งูเขียวหางไหม้ครับ
งูเขียวหางไหม้อีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไร
ขโมยที่รักครับ
ขโมยที่รักนะครับใครเป็นแฟนคลับนะครับงูเขียวหางไหม้แสดงโดยสรพงษ์ชาตรีกับ ขโมยที่รัก ไม่มีอะไรครับวันนี้มี Honda Civic นะครับสิทธิ์เก่านะครับน้องน้องหลิน นะครับออกป้ายแดงมานะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้และประสบการณ์นิดนึงนะครับส่วนพระเอกของเราก็ให้แสดงหนังไปตามเรื่องตามราวนะครับวันไหนพระวัชชัยมาไม่มานี่นะครับสนามนี่ เหมือนป่าช้านะครับ ก็ติดตามผลงานก็ว่ากันไปนะครับก็ขอบคุณสำหรับบรรดา นะครับสมาชิกที่หลั่งไหลสมัครเข้ามานะครับมาเป็นสมาชิกแฟนคลับของครูเต่านะครับตอนนี้ก็สองล้านวิวสมาชิกก็พันพันหนึ่งร้อยกว่าคนแล้วนะครับวันนึงประมาณสิบคนนะครับ ก็ ผิดพลาดพลั้งไปนะครับอยากจะได้อะไรก็เม้นต์มาได้นะครับเดี๋ยวครูเต่าพยายามจะถ่ายทอดให้นะครับสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์กับสังคมครับวันนี้นะครับอยู่บรรดา ท่ามกลางนะครับนักเรียนทั้งเก่าและใหม่ อ่าคนแรกครับ
หลินค่ะ
น้องหลินขับเป็นยังหลิน
ยัง
นะครับ
ยังไม่กล้าค่ะ
ยังไม่กล้าขับ เอา
เคียงครับ
เคียงทำไมทำไมหลินเขาขับไม่ได้
กลัวครับ
เขากลัว <laughs> ขับรถอย่ากลัวนะครับกุ้ง
ซื้อกุ้งค่ะ
กุ้งในคลิปที่สองแล้วนะ แนนเดี๋ยวสอบวันจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ แน่นค่ะ เดี๋ยวไปสอบวันจันทร์
คิดว่าสอบได้นะ
อยากได้รอบเดียว
ได้รอบเดียวนะครับวันนี้มาโชว์ความสามารถนะครับโดยไม่มีอะไรเยอะนะครับคุยกันแค่นี้พอจะไปดูท่าปฏิบัตินะครับ ความสามารถของผู้ที่จบไปแล้วนะครับว่าท่าเจ็ดเกียร์เขาจะทำได้ไหมพรีเซนเตอร์เราน้องหลินนะครับหลินมีค่าตัวไหม ไม่มีนะครับ
แต่หนูไม่ได้ขับมาหลายเดือนแล้วนะ
ไม่เป็นไรเอาค่าตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยกี่
ตัว
กี่แสนนะ
สองแสนห้าครับ
สองแสนห้านะครับในเรื่องที่สามนั่นนะครับครูเต่าสอนได้นักเรียนนั่นแหละก็ต้องมาจ่ายค่าตัวคนนี้แหละนะครับ สองแสนห้านะครับค่าตัวนะออกคลิปทีไรสองแสนห้า
ครับ
คลิปที่แล้วจ่ายไปพันแปดคลิปนี้ขึ้นค่าตัวอีกแล้วธวัชชัยนะครับถ่ายบ่อยเอาเชิญลุกอ้าวไปดูท่าเจ็ดเกียร์ครับเดี๋ยวครูเต่าจะบรรยาย อ่าไม่ต้องอายครับพรีเซนเตอร์น้องหลินนะครับ
หมดแล้วอะ
บรรยากาศวันที่ยี่สิบห้านะครับมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ช่วยครู นะครับผู้ช่วยครูมาใกล้ๆนะเดินเดินดูหน่อยดูหน่อยตรงนั้นแหละ อ่านะครับ รถป้ายแดงนะครับก็ชอบถ่ายนะครับถ่ายไปดูนะครับ น้องหลินนะฮะอันนี้ไม่มีการเตรียมไม่มีการบอกนะครับโชว์สดๆได้แค่ไหนเอาแค่นั้นถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวให้ผู้ช่วยครูตีใช่ไหม อ่านะครับผู้ช่วยครูเต่านี่โหดนะครับเนี่ย อ่า อดีตทหารพรานนะครับ เคยไปรบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ไม่อธิบายนะครับท่านี้โชว์เฉยๆนะครับโชว์รถป้ายแดงนะครับ ดูความสามารถน้องเขานะครับจบไปแล้วว่าจะทำได้หรือเปล่า ทฤษฎีได้ปฏิบัติก็ต้องได้นะครับ อ่านี่ท่าเกียร์ที่สามแล้วนะครับ เอาพอหยุดหยุดหยุดจบจบเอาผู้ช่วยครูไปดูหน่อยเร็ว เจ็ดเกียร์นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้ว เอาลงมานักเรียน มานี่ผู้ช่วยครู ลงเอาเหรียญลงมา เออ
หนูไม่ตั้งตัวเลยนะ
เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาพอพอพอไม่ไม่ไม่ท่านี้ไม่เอาเจ็ดเกียร์เอาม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 าสัมภาษณ์หน่อย เหรียญมานี่
นั่งรถตรงก็ฟาดได้
อันนี้ไม่เกี่ยวเจ็ดเกียร์นะครับคุณเต่าถ่ายเล่นเฉยๆอ้าวพอสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไม่เอาใหม่นะครับอันนี้เอาเอาความสวยนะครับเอาความสวยของรถและความสวยของคนนะ
ใหม่ได้ปะ
เป็นไงจบไปแล้ว
ก็จบไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ซ้อมเลย
อืม
อืมไม่ได้ขับไม่กล้าขับไม่กล้ายุ่งกับรถ ประมาณ สี่เดือนแล้วมั้งแล้วก็เนี่ยครั้งแรก
ทำไมไม่ขับเล่า
แล้วก็เนี่ยเพิ่งจับครั้งแรก
เพิ่งจับครั้งแรกนะครับก็ขอบคุณนะครับไม่มีอะไรครับทีนี้สนุกสนานเฮฮานะครับ ถือว่ามาดูสรพงษ์ชาตรีแล้วกันนะครับงูเขียวหางไหมกับขโมยที่รักนะครับผู้ช่วยครูเต่านะดาราค่าตัวสองแสนห้า มีอะไรจะฝากบอกไหมมือใหม่
ก็อย่ากลัวค่ะ
อย่ากลัวใช่ไหม อย่ากลัวมันหลินนะ นะครับขอบคุณครับหลินนะครับน้องก็มามาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมครูเต่าแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับก็ต้องไปฝึกหน่อย ฝากไว้แค่นี้ครับคลิปนี้ครับ